ครับก็ขอสวัสดีในยามเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศทำงานในวันนี้ก็จะมาทำท้องพญานาคกันอีกนะครับ ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้รู้สึกว่าท้องฟ้าจะครึ้มนะครับ ท้องฟ้าออกจะครึ้มนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะฝนจะตกอีกแล้ว ซึ่งก็ เมื่อคืนก็ตกนะครับหญ้าขึ้นเขียวเลยนะครับ ตอนนี้ ซึ่งก็ข้างๆก็จะเป็นต้นไม้ครับ ต้นไม้ แต่ข้างนอกก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เพราะว่าจะมีแต่ต้นไม้ในระยะนี้ครับ นี่ก็จะมาทำกันต่อนะครับ โดย การที่เราจะต้องโบกปูนโบกปูนท้องพญานาคครับทุกท่านครับ เราก็จะรีดปูนรีดให้เสมอกันเข้ากับตัวเก่าครับ ตัวเก่าก็เราก็ทำไว้เมื่อวานแล้วก็ เมื่อวาน วันนี้ก็จะมาต่อครับ ต่อช่วงช่วงตรงนี้ก็จะลำบากนิดหนึ่งครับ เพราะว่า มันมันอยู่ข้างใต้ครับ ข้างใต้ก็ก็อาจจะวางไม้วางมือลำบากนิดนึงครับ การที่ให้เขาเลื้อยไปข้างบนนี่ก็ จะเรียงรูปแบบนะจะเรียงรูปแบบอาจจะมี ช่วงพับช่วงอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มองทะลุไปฝั่งโน้นได้ครับ เป็นที่ต่างระดับครับ ก็ทำยากครับทำยากนิดนึง วันนี้ก็จะ ทำได้ไม่มากครับ เราก็จะทำพร้อมกันสองสองข้างเลยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องต่อเนื่องกันระหว่างท้อง รีดปูนลำบากนะรีดรีดด้วยความลำบากนะครับ ก็ยังไม่ไม่ไม่สวยเสมอไปนะครับ เดี๋ยวจัดอีกที่อีกที่อีกทางก็จะ ดูดีนะครับ โดยเฉพาะรอยต่อครับ รอยต่อปูนนี้จะเป็นเรื่องที่ทำยากนิดนึง ก็ดูดีนะครับ ดูดีในลักษณะนี้เขาจะมีพับมีอะไรด้วยนะครับ ก็คือ เป็นการเหยียบข้างบนครับ มันก็ต้องตรงไปข้างล่างนะครับ ตรงไป ตรงนี้จะเป็นรอยพับครับ ก็คงจะทำแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะพรุ่งนี้อาจจะต่อไปข้างหลังครับ นี่ครับ มาพร้อมกันสองข้างเลยครับ ตอนนี้ ครับ ตอนลักษณะที่ปูนพอดีเราก็จะ เราก็จะดึงร่องครับ ดึงร่องตอนนี้เราก็จะดึงเส้นครับ เพื่อที่จะให้เข้ากัน เข้ากันกับของเมื่อวาน เราก็ต้องพยายามทำให้เข้ากันนะครับ แต่ก็วางไม้วางมือลำบากนะครับ สับไปสับมา ก็เป็นการดึงเส้นครับ ดึงเส้นด้วยคัตเตอร์ เราก็ลากเส้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาโค้งกันไปก่อนนะครับ เขาโค้งให้ให้ได้ได้ที่ก่อนนะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็จะทีเดียวก็จะได้เลยนะครับ ส่วนมากก็จะ เป็นความชำนาญนะครับ เป็นความชำนาญในการทำ เหนียวครับปูนมันเหนียวดึงยากครับ บางทีก็ติดมือหนึบอยู่เลยนะครับติดมือเพราะว่าเป็นปูนที่เรา ผสมหมาดๆนะครับ แต่ว่าใต้ท้องใต้ท้องก็จะทำลำบากนิดนึงนะครับใต้ท้องเพราะว่าเราต้องล้วงครับล้วงล้วงเข้าข้างใน ซึ่งก็จะมองด้วยความลำบากแต่แต่ก็เป็นสองข้างนะครับเพราะต้องให้เข้ากันนะครับมองมองยากอยู่นะครับเพราะว่าที่มันแคบ ต้องเงยด้วยนะครับต้องเงย ก็มองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องเท่าทำให้เข้ากันนะครับ เล่นกับปูนครับเล่นกับปูนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ อาจจะมีบูบมีเบี้ยวครับ แต่มองมองเหมือนจะง่ายนะครับแต่ความจริงมันเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับทำปูนก็จะ มันมีความความยืดหยุ่นน้อยครับปูนปูนจะ ความเหนียวก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาที่ เราเราทำร่องทำอะไรมันก็จะ ต้องประณีตจริงๆนะครับ นี่ครับเราก็ตัดต่อมาที่ว่าเราทำลายเสร็จแล้วครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อีกข้างหนึ่งนะครับฝั่งฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายฝั่งนี้ฝั่งขวาเราก็จะ ไปทำเหมือนกันนะครับให้เป็นลักษณะที่คล้ายกันที่สุดนะครับ ปูนในขณะที่พอดีพอดีเวลาเราดึงร่องมามันก็จะ มันก็เส้นก็ตรงครับเส้นก็ตรงสวยงามครับ ต้องกะระยะนะครับกะระยะให้ถูกสำหรับการที่จะต่อกันนะครับช่วงต่อจะเป็นช่วงที่ทำลำบากครับ ครับนี่อีกฝั่งหนึ่งที่เราทำแล้วครับก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับลักษณะที่ว่าเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกทุกตัวเราก็จะทำเหมือนกันครับ ครับพอเรากรีดปูนเสร็จเราก็จะให้น้ำให้ท่าครับ นี่ครับมาถึงข้างหลังแล้วข้างหลังแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัวพับนะครับรอยพับ ก็คือมันมันจะทับ ท้องเขาจะทับอยู่อยู่บนคานนะครับก็จะมีแอ่งมีบีออกเขาเรียกว่าบีออกนะครับมีโค้งมีงอนะครับ แต่ถ้ารูปแบบนี้ออกมาแล้วก็จะดูสวยครับ ก็ทำนะครับทำวันวันละนิดวันละหน่อยครับ แต่ก็ได้เยอะนะครับวันวันหนึ่งก็ได้ได้เยอะอยู่พอประมาณนะครับเพราะว่า ปูนเราก็ต้องรอเวลาปูนแห้งด้วยครับ เวลาดึงก็เหนียวครับเหนียวปูนเหนียวดึงดึงลำบากนิดนึงอาจจะติดมือนะครับต้องต้องค่อย ค่อยๆดึงค่อยๆดึงครับ เพื่อให้เข้ากับตัวเก่าครับ เพื่อให้เข้ากับตัวเก่าเราก็ต้องเล็งให้ดีนะครับ ดึงทีเดียวก็ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปลบ เพราะว่าถ้าเราไปลบก็จะเป็นรอยอีกนะครับ รอยรอยที่เรากรีด นี่ครับ เวลาตัวตัวต่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ เวลาแห้งขึ้นมาเขาจะเข้ากันเองครับ ก็ทำยากครับ ทำยาก ถึงว่าคนไม่ค่อยอยากจะทำกันก็เพราะว่า มันมันทำด้วยความยากลำบากครับ ก็ต้องใช้ความเพียรพอประมาณนะครับในการทำ เพราะว่ามันมัน เป็นงานที่ ไม่มีความตายตัวนะครับ มันก็จะพลิ้วไปตามภาษา มันจะเป็นไปตามรูปแบบที่มันจะออกมาครับ เราออกแบบมาในลักษณะนี้ แต่ว่าเวลาทำมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งครับ กรีดยากครับ กรีดยากข้างข้างข้างล่างก็จะกรีดยากนิดนึงครับ ก็อาจจะไม่ตรงเสมอไปนะครับ เพราะว่ามันมันก็จะเป็น เป็นช่วงที่เราไม่ได้วัดนะครับ กะด้วยสายตาอย่างเดียวแล้วครับ แต่ถ้าออกมาแล้วออกมาแล้วก็จะจะไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกัน สั้นบ้างยาวบ้างก็จะดูเป็นศิลปะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเล็งด้วยตา เล็งด้วยตาเสร็จเราก็จะ เอาเลยนะครับ แต่ออกมาก็มันก็ไม่ต่างกันนะครับ กับการวัด ก็จับใส่จับใส่ครับ ตรงนี้เราก็จะจะทำถึงตรงตรงนี้นะครับทุกท่าน เพราะว่ามันมันยาวกว่านี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวปูนจะแห้งก่อนนะครับ ลักษณะก็ได้แล้วครับ ท้องเป็นท้องมุดมุดท้องคานครับ มุดท้อง มุดท้องพญานาคก็ได้แล้วครับ ก็ดูดีครับ ดูดี เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเราก็คงจะต่อมาข้างหลังครับ ต่อมาข้างหลัง ซึ่งก็อาจจะเป็นวันนี้อาจจะทำสันหลังอีกนะครับ เพราะเวลายังมีอยู่ครับ ก็จะไล่กันไปเรื่อยๆครับ ครับกับการทำพญานาคนะครับ วันนี้ก็ได้งานก็พอประมาณครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะครับ กับการทำท้องพญานาคนะครับ ไม่มีสาระอะไรนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ